โอเคมาดูต่อกันเลย <laughs> นะครับผมวิดีโอนี้นะครับนี่ครับวิดีโอที่แล้วเราวางท่อแบบจริงจังเลยนะท่านผู้ชม ผมวางแบบสมจริงเลยนะเนี่ยวางแบบวางจริงๆเลยอะโอ้โหตรงนี้ยังไม่แปะนี่เลยว่ะวางแบบจริงๆเลยอะนี่เลยครับวางแบบจริงๆเลยนะครับนี่เห็นไหมต่อกันแบบจริงๆนะก็คือเดี๋ยวผมจะวางแบบนี้แล้วก็จบไปเลยนะครับผมวางแบบนี้แล้วก็เสร็จไปเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้คนยกได้นะครับสำหรับท่อตัวนี้เนาะ โอเคครับตอนนี้ก็คือเสร็จไปแล้วแหละนะครับผมเสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวดันตรงนี้ให้มัน ให้มันตรงๆนิดนึงเนาะไป วิดีโอที่แล้วผมพาล่อไป17 นาทีอะท่านผู้ชมโคตรเพลินนะ โอ้โหไปเดี๋ยวดูกันต่ออ่ะ เอาละมา ผมโคตรสมจริงเลยนะโอ้ตัวหนังสืออะไรมาบังวะออกน้อย โอเคเรียบร้อยครับน่าจะประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชมครับนะนี่ครับผมก็วางเสร็จไปเรียบร้อยนะครับโอ้โหมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวผมเคลียร์ดินถมอีกนะวิดีโอนี้ผมไม่ให้มันหลุดออกหรอกเดี๋ยวผมเคลียร์ดินถมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ แต่ว่าเราอยู่ฝั่งนี้เลยว่ะ อันตรายอ่ะเดี๋ยวเอารถมาจอดไว้ก่อนเว้ยเดี๋ยวงานจะ reset เดี๋ยวถมนะครับ เราวางเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะถมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะถมเดี๋ยวจะถม คือภารกิจอ่ะมันไม่ให้เราถมหรอกแต่ว่า ผมเนี่ยจะถมเองนะครับ ภารกิจมันไม่ให้เราถมอยู่แล้ว งานต่อไปก็อุ้ยเหลืออีกเยอะอยู่นะ มีงานลาดยางด้วยนะท่านผู้ชม เฮ้ยมีกัดถนนแล้วก็ลาดยางด้วยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องนะ นี่เดี๋ยวไปจอดตรงนี้เลย รถจอดไปนิ่งแม่ง ไม่นี่ให้เดี๋ยวถมเลยนะครับผมจะโยนดินถมไปเลยนะท่านผู้ชมไป ดูกันเลยถมเลยถมเลย นะครับผม เราต้องเล่นให้สมจริงครับเล่นทั้งทีเนาะท่านผู้ชม แล้วงานแบบนี้ผมชอบด้วยดิ นะครับผมงานแบบนี้ผมอยากชอบเลย โอเคถม ท่อที่แล้วเราก็ถมไปแล้วนะครับผมถมแล้วก็ขุดใหม่โอ้โห อ๋องานที่แล้วก็คือเราไอ้นี่ เขาเรียกว่างานที่แล้วคือเราซ่อม แต่งานนี้เราขุดบางใหม่ ว่าไปครับท่านผู้ชม ว่าไปกันอีกรอบนึง นั่งนานๆก็ปวดขาขออนุญาตนั่งอย่างนี้แล้วกันเนาะ ถมครับวิดีโอนี้ถมนะครับท่านผู้ชมครับ ถมไปครับยาวๆครับท่านผู้ชมครับ กบท่อเลยกบเนาะไม่ใช่ถม โยนดินกบนะครับผม งานโยนดินยาวๆไปเลย โยนดินยาวๆไปเลย เดินผิดว่ะ โยนยาวๆครับท่านผู้ชมครับ งานนี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์นะไม่มีเปอร์เซ็นต์นะครับเราถมเสร็จเราก็คือเสร็จเลย เนี่ยโยนดินกับรถคุณเล็กๆคือสภาพรถนี่เรียกได้ว่า เดี๋ยวพาดูคุณผู้ชมมาดูสภาพรถวันแรกกับวันนี้ดูดิ โอ้โห ดูดิ อะไรครับเนี่ยดูดิ โอ้ด้านข้างเห็น JCB ตัวบอกเอฟเลยครับผม โอ้ดูตูดดิ โอ้โหพี่ไปมุดอะไรมาครับเนี่ยแต่บูมอาร์มสวยนะ บูมอาร์มยังสวยถือว่าดูแลรถดีจ้าจ้า โอ้โหดูห้องเก่งดิแม่งเอ้ยเปื้อนจิบหายเลยท่านผู้ชมไปลุยกันต่อ เก่งอย่างเปื้อนอ่ะ เอาได้น้อยแต่วะ ผมมาเลยครับ ถ้าดินมันไม่เสมอยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มันไม่เสมออยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราจะบดอัด ไปครับไปครับ จวดครับจวดครับ ตรงไหนเป็นเนินแล้วก็เอาออกโอ้โห ทำไมตรงนี้มันดันแรงจังวะ ตรงไหนเป็นเนินแล้วก็เอาออกนะครับ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อไม้ไอ้บ้าเฮ้ยผมนึกว่าอะไร ไม้นะครับตรงบริเวณนี้เออว่ะ ลืมไม้ไปเลยอ่ะ ลืมนะว่าเราถมไม้ตรงบริเวณนี้ นู่นอะดินกองอะ แหมถ้าเป็นแคทบุบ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 เลยนะครับท่านผู้ชม เกียร์ใหญ่เนาะ งานสร้างตลาดครับท่านผู้ชม ไม่ใช่สร้างหรอกปรับปรุงครับปรับปรุงตลาด ตอนนี้เขาเปิดตลาดข้างหลังนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูตลาดไป ตอนนี้เขาเปิดตลาดอยู่ข้างหลังนะครับตอนนี้คือตลาดตรงนี้เขาปิดไปชั่วคราวนะครับ ตอนนี้เขาเปิดตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ เฮ้ยมีค้อนทองด้วยเย็นแค่เฮ้ยทำไมมีเก้าอี้นวดด้วยวะเนี่ย โอ้ได้19อันเองเหรอวะเนี่ย ตอนนี้เขาเปิดตลาดตรงบริเวณนี้นะท่านผู้ชม รถคันนี้สวยดีเองวะ เนี่ยเขาเปิดตลาดตรงนี้ตลาดคงจริงนะครับผม นะครับแต่ว่าตรงนี้เขาปิดอยู่นะครับเพราะว่าเรากำลังปรับปรุงอยู่นะครับท่านผู้ชม เรากำลังปรับปรุงตลาดให้เขาอยู่นะครับผม ค่าจ้างก็ 200,000 กว่าบาทนะครับเท่าไหร่วะ 200,000 เท่าไหร่วะ อ๋อเนี่ย 250,000 นี่ไง 250,800 นี่ไง นะครับผม นี่ครับก็ทำเป็นงานเหมานะครับท่านผู้ชม แวบโอ้โห เหลืออีกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดินเนี่ย ผมเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็เอาดินจากที่เราขุดออกนี่แหละมาถมอ่ะ เร็วนะ โอ้ยโดนไม้ โดนไม้มันจะหยุดกึกเลยนะครับ ปุกกี้ ปูมามก็เล็กๆ โดนไม้จะหยุดกึกไปเลยอ่ะ ดูซานแรงกว่านะครับแล้วก็ลิปแฮร์แคทแรงกว่า เห็นเลยท่านผู้ชม แต่ว่า ลิปแฮร์ช้านะครับดูซานลงไม่ได้ลึกนะครับแล้วก็ แคทเร็ว ของแคทดีทุกอย่างอะนะครับผม คันนี้นี่คือ เร็วนะครับแต่ว่า แรงไม่ค่อยเยอะเนาะท่านผู้ชมแรงม้านะครับไม่ค่อยเยอะ โอ้ไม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 ้ ไม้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  ก็ว่ากันไปนะครับผมนะ นี่ครับ ชิวๆครับท่านผู้ชมครับโอ้โห วิดีโอที่แล้วผมเพลินจัดอะผมรอไป17 นาทีอะ โคตรเพลินนะเกือบ20 นาทีอะ มันเพลินจริงๆอะมันเล่นชิวๆอะท่านผู้ชม แล้วขับรถขุดเลยแล้วขับจอยอย่างเงี้ยเหมือนเราได้นั่งขับจริงๆอะเนี่ยมันชิวจัดเลยท่านผู้ชม ชิวจัดเลยเนี่ย แล้วบุ้งกี่เล็กๆสละโอ้โห โยนจนง่วงอ่ะ แม่งกว่าจะเต็ม ตามจริงบุ้งกี่เขาไม่ได้เล็กนะ เพียงแต่ว่าบุ้งกี่แคทมันใหญ่ครับคันนี้มันก็เลยดูเล็กนะครับ บุ้งกี่แคทมันใหญ่เนาะเราก็เลยเราไปชินแคทซะแล้วอ่ะ แม่งบังคับแบบตามมือจริงๆแหละตามใจเราเลยอะ แต่ว่าสวิงมันช้าแหละ เดี๋ยวไปเอาดินกองนี้ก่อน ดินกองนี้มา โอ้รถสปอร์ต รถสปอร์ตรถคันนี้ราคาเท่า JCB เลยท่านผู้ชม รถสปอร์ต ว่าไปโอ้โหนี่ช้านะ โยนแบบ หมุนหมุนอ่ะมันหมุนหน้าหมุนหลังอ่ะช้านะ หมุนหน้าหมุนหลังเงี้ย ช้าผมใช้เวลานานมาก เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาถมอีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ปิด ถมอีกสักนิดนึงแล้วก็ ทำอย่างอื่นนะ อันนี้ผมพยายามทำให้สมจริงนะครับ นี่แต่มันเสียงแอดแอดแอดวะ ฮะเสียงอะไรอ่ะ ร้องหาจระบีเหรอ โอ้ฟังเสียงปั๊มดิเวลารถมันออกแรงอ่ะ เวลารถออกแรงแม่งเสียงปั๊มแบบชัดเจนมากอ่ะท่านผู้ชม ฟังนะฟังนะ ดูดิ สุดยอดโอเคเดี๋ยววิดีโอนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะสวัสดีทุกคนนะครับ โอ้เหนื่อยจัดเลยโยนดินนี่ใกล้หมดแล้วนี่มาใกล้เต็มแล้วเนี่ย นะครับผมสวัสดีครับอยู่กับงานนี้ยาวๆอ่ะท่านผู้ชมครับ